สิบ อันดับนักฟุตบอลที่มีรายได้มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ถูกจัดโดยสื่อด้านการเงินชื่อดังอย่าง Forbes จะมีใครบ้างไปดูกันครับ อันดับที่ สิบ เควิน เดอบรอยน์ สตาร์ชื่อดังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีรายได้รวมในปี สองพันยี่สิบสี่ จำนวน สามสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท โดยรายได้ของเดอบรอยน์แบ่งเป็นรายได้จากค่าเหนื่อย สามสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ และรายได้จากนอกสนาม สี่ ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ เก้า ซาดิโอ มาเน่ อดีตปีกชื่อดังของลิเวอร์พูล ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสรอันนาเซอร์ เป็นนักเตะที่มีรายได้มากที่สุดอันดับ เก้า ของโลกที่ ห้าสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท อันดับที่ แปด โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ปีกวัย สามสิบสอง ปี เจ้าของฉายา King of Egypt มีรายได้ในปีนี้รวม ห้าสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท อันดับที่ เจ็ด วินิซิอุส จูเนียร์ ปีกชาวบราซิลวัย ยี่สิบสี่ ปีจากสโมสรเรอัลมาดริด มีรายได้ ห้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท อันดับที่ หก เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ สุดยอดกองหน้าจอมถล่มประตูจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีรายได้รวมในปีนี้ หกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว สองพันยี่สิบ ล้านบาท อันดับที่ ห้า คริเลียน เอ็มบัปเป้ สตาร์ชื่อดังทีมชาติฝรั่งเศสที่เพิ่งย้ายมาเรอัลมาดริดฤดูกาลแรก มีรายได้รวมในปีนี้ เก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพันสามสิบ ล้านบาท อันดับที่ สี่ คาริม เบนเซม่า ย้ายไปใช้ชีวิตบั้นปลายอาชีพค้าแข้งที่อันอิติฮัด และการค้าแข้งในลีกซาอุ ทำให้เบนเซม่าเป็นนักฟุตบอลที่มีรายได้สูงที่สุดเป็นอันดับที่ สี่ ที่ หนึ่งร้อยสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว สามพันห้าร้อย ล้านบาท อันดับที่ สาม เนย์มาร์ จูเนียร์ อีกหนึ่งนักเตะที่ย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุกับอัลฮิลาล และถึงแม้ว่าเราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเขาในสนาม แต่เนย์มาร์ก็กวาดรายได้รวมในปีนี้ไปกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญ หรือราว สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท อันดับที่ สอง ลิโอเนล เมสซี่ ตำนานของวงการฟุตบอลที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ เป็นนักเตะที่มีรายได้รวมในปี สองพันยี่สิบสี่ สูงสุดอันดับที่ สอง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท และอันดับที่ หนึ่ง ทุกคนคงเดากันไว้ไม่ผิดอย่างแน่นอน เพราะนักเตะที่มีรายได้มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ คริสเตียโน โรนัลโด มีรายได้จากค่าเหนื่อยในสนาม สองร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้จากนอกสนาม หกสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ รวมเป็น สองร้อยแปดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว